ดาบมังกรหยกปี 2019 ตอนที่ 28 เหล่าจอมยุทธจาก 6 สำนักใหญ่ที่ถูกจับตัวไปโดยทหารมองโกด้วยคำสั่งของเตี่ยเมี่ยง พวกเขานั้นจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นี้ได้อย่างไร จะมีใครมาช่วยพวกเขาได้หรือไม่ ไปรับชมกันได้เลยล่ะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันนั้นก็อยากจะขอทุกท่านคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เตี่ยเมี่ยงนางชักกระบี่ขึ้นมาเพื่อจะต่อสู้กับแม่ชีมิกจ้อ แต่แม่ชีมิกจ้อก็ไม่ยอมต่อสู้กับนาง นางนั้นยอมตายภายใต้คมกระบี่อิงฟ้า ดีกว่าที่จะต้องต่อสู้และเผยเคล็ดลับของสำนักงอใบเตี่ยเมี่ยงจึงสั่งให้เอาตัวแม่ชีมิกจ้อกลับไปขังไว้ที่คุกบนหอคอย9ชั้น เมื่ออาจารย์กลับมาเหล่าลูกศิษย์ของงอใบก็พากันเป็นห่วงและได้ถามอาจารย์ของนาง แต่อาจารย์นั้นก็ได้สั่งสอนลูกศิษย์ไปว่างอใบของเรานั้นเป็นสำนักที่มีเกียรติศิษย์งอใบจะไม่เข้าร่วมกับราชสำนักและจะต่อต้านมองโกตลอดไปจนถึงศิษย์รุ่นหลังยอมตายให้ร่างแหลกเหลวดีกว่าจะยอมให้พวกมองโกได้เรียนรู้วิชาของสำนักงอใบและเอาไปทำความชั่วตอนนี้สภาพของอาจารย์นั้นดูไม่ดีเป็นอย่างมากเพราะอาจารย์ได้รับบาดเจ็บจากภายในและโดนยาพิษเข้าไปอีกเต็งเมี่ยงกุลจึงได้กล่าวโทษจิวจี้เยียกที่ทำให้อาจารย์เป็นแบบนี้แต่ว่าศิษย์พี่คนอื่นก็ได้เข้ามาปกป้องนางและสถานการณ์ในตอนนี้ไม่ควรจะมากล่าวโทษกันควรจะร่วมกันคิดหาทางออกณหุบเขาผีเสื้อเตี้ยบอกกี้ได้พบกับพี่จูและพี่ฉือรวมถึงเหล่าพี่น้องที่เคยพบเจอในอดีตและความทรงจำในวัยเด็กของเตี้ยบอกกี้ก็ปรากฏขึ้นมาในตอนเด็กที่เตี้ยบอกกี้เดินทางเพื่อพาปุ๊กฮุยไปส่งให้กับพ่อของนางเขานั้นได้เดินทางผ่านกลุ่มคนแต่ละหมู่บ้านซึ่งก็ได้พบเจอกับคนในหมู่บ้านหนึ่งที่กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารเตี้ยบอกกี้และปุ๊กฮุยเกือบจะตกเป็นเหยื่อของคนกลุ่มนั้นแต่ระหว่างที่กำลังต่อสู้และเอาตัวรอดด้วยความที่เขายังเป็นเด็กจึงสู้คนเหล่านั้นไม่ได้เขาจึงได้พบกับอาฉือตะและพี่จูพวกเขาได้ช่วยเหลือเตียบอกกี้เอาไว้จากคนที่กินเนื้อมนุษย์และร่วมสาบานจะเป็นพี่น้องเพื่อขับไล่โจรชั่วให้หมดไปคืนสันติสุขให้คนทั้งแผ่นดินเตียบอกกี้ในปัจจุบันนั้นเขายินดีเป็นอย่างมากที่ได้พบกับผู้กล้าทั้งหลายที่มาในวันนี้ความมุ่งมั่นและปณิธานของพวกเขายังมั่นคงขับไล่คนชั่วต่อต้านมองโกโค่นล้มราชสำนักเพื่อคืนความสุขให้กับชาวประชาพี่จูและพี่ฉือจึงได้ร่วมติดตามเตี้ยบอกกี้เพื่อทำภารกิจต่อไประหว่างทางพี่จูและพี่ฉือได้ปลอมตัวเพื่อสืบข่าวของการหายตัวไปของเหล่า6สำนักใหญ่และพวกเขาได้พบเข้ากับคนของงอไบและบูตึงซึ่งอาการของพวกเขานั้นคล้ายกับคนที่ไม่มีแรงซึ่งก็เพราะโดนยาพิษพี่จูและพี่ฉือได้นำตัวของพวก6สำนักใหญ่ไปส่งไว้ที่วัดบ้วนอันด้วยการว่าจ้างของทหารมองโกในนั้นยังมีทหารคุ้มกันแน่นหนายากที่จะบุกเข้าไปได้ง่ายพี่จูและพี่ฉืออาศัยจังหวะดีช่วงกลางคืนหลบหนีออกมาจากวัดบ้วนอันและสลับตัวกับคนขับรถม้าจากนั้นสังหารคนขับรถม้าเพื่อให้พวกทหารมองโกคิดว่าพวกที่หนีไปนั้นได้ตายไปแล้วซึ่งทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดและการวางแผนของพี่จูพวกเขายังได้ทิ้งเงินไว้กระจัดกระจายเพื่อให้ดูเหมือนว่าคนขับรถม้าฆ่ากันเองเพื่อแย่งเงินกันดังนั้นการหนีมาในครั้งนี้ก็จะหนีมาได้อย่างลอยนวลแต่เตียบอกกี้ก็ได้บอกกับพวกพี่จูและพี่ฉือว่าต่อจากนี้ไปไม่อยากให้พวกเขาฆ่าคนบริสุทธิ์อีกพี่จูก็ยอมรับในคำสั่งนั้นในค่ำคืนนั้นเตียบอกกี้ได้ขึ้นประกาศบนเวทีว่าต่อจากนี้ไปพรรคเม้งกาจะยุติความแค้นกับเหล่า6สำนักใหญ่เพื่อกำจัดมองโกที่มีรากฐานยาวนานมานับร้อยปี นั่นจึงจำเป็นต้องใช้คนมากเพื่อช่วยเหลือกัน เขานั้นจึงจะไปช่วยจอมยุทธทั้ง6สำนักที่ถูกจับตัวไป และต่อจากนี้พรรคเม้งกาทุกคนต้องทำความดี หากใครไม่ทำตามคำสั่งนี้เขาจะไม่ให้อภัยเลย ชาวยุทธพรรคเม้งกาได้ดื่มน้ำชาและรวมพลังกัน ในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่ ต่อจากนี้ไปไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้กลับมาพบเจอกันอีกหรือไม่ เพราะศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก รุ่งเช้าเตียบอกกี้ได้ออกมาล่ำลาจอมยุทธในพรรคทุกคนล่ำลากันเพื่อไปทำภารกิจของตนอย่างเต็มที่ เตียบอกกี้ได้มาส่งท่านตาของเขา แต่ฮึงทีเจียไม่อยากให้เตียบอกกี้ปฏิบัติกับตนเหมือนกับเป็นคนพิเศษ ถึงจะเป็นตากับหลาน เพราะตอนนี้เตียบอกกี้กำลังทำหน้าที่เป็นประมุขพรรคเม้งกาอยู่ ท่านตาจึงขออำลาจากกันไป และท่านลุงของเขาก็เช่นเดียวกัน เอียเซียว สังเกตเห็นว่าเตียบอกกี้เขานั้นยังมีความรู้สึกวิตกกังวล จึงได้ไถ่ถามไป เตียบอกกี้เขาเป็นห่วงพี่น้องพรรคเม้งกาทุกคนที่บัดนี้แยกตัวกันไปต่อสู้ แต่กับพี่จูนั้นเขารู้สึกว่าพี่จูนั้นโหดเหี้ยมเกินไป เขาเคยเข้าใจว่าพี่จูเคยโดนทหารมองโกกดขี่ข่มเหงในอดีต จึงจำเป็นต้องทำเรื่องแบบนั้น แต่ตอนนี้เขากลับฆ่าคนได้อย่างง่ายดาย เอี้ยวเซียว จึงให้เหตุผลว่าหากพี่จูไม่ตัดสินใจทำแบบนั้นในวันนั้น เขาจะรอดจากพวกทหารมองโกมาได้อย่างไร และจะมีใครมารายงานให้กับพวกเราได้รับรู้เรื่องราว และเมื่อพวกเราไม่รู้ก็จะไม่สามารถไปช่วยเหลือเหล่าจอมยุทธทั้ง6สำนักได้แน่นอน ถึงตอนนั้นคนบริสุทธิ์อาจจะต้องตายไปมากกว่านี้ ดังนั้นเอี้ยเซียวจึงได้แต่งตั้งพี่จูให้เป็นหัวหน้าสาขาของเม้งกาเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์ในตอนนี้ศัตรูมากมายและมีอยู่รายล้อม บางครั้งเราก็ต้องการคนแบบนี้เพื่อช่วยเหลือในงานของเรา เตียบอกกี้ก็เข้าใจ แต่ว่าเขานั้นก็ยังรู้สึกไม่ดีที่มีการฆ่าผู้บริสุทธิ์ เตียบอกกี้ เอี้ยเซียว ค้างคาวเปียกเขียว เซียวเจียว พวกเขาได้เดินทางไปที่เมืองต้าตูเพื่อไปช่วยเหลือชาวยุทธ6สำนัก เซียวเจียวอยากให้เตียบอกกี้พานางไปหาเตียเมี่ยง เพื่อใช้กระบี่อิงฟ้าตัดโซ่ที่คล้องนางอยู่ เตียเมี่ยง นางเฝ้ารอใครบางคน คนนั้นคือโคไต้สื่อ เขาเข้ามารายงานเรื่องการเดินทางของพรรคเม้งกา เตียเมี่ยงจึงได้ตำหนิเหล่าผู้ติดตามว่าต้องมีความระมัดระวังมากกว่านี้ เพราะพรรคเม้งกานั้นมียอดฝีมือมากมาย โดยเฉพาะเตียบอกกี้ที่มีฝีมือวรยุทธ์สูงส่ง รวมถึงคน6สำนักใหญ่ก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไป ที่พวกเขานั้นโดนพิษสิบหอมและจะไม่มีพิษภัย เมื่อนางตำหนิทุกคนเสร็จแล้วก็ได้ให้พวกเขาออกไป ยกเว้นแต่เพียงโคไต้สื่อนางขอบคุณเขาที่เป็นอาจารย์สอนวิชาต่างๆให้กับนาง และได้เอาตัวรอดมาได้จากมิกจอสื่อไทยรวมถึงการต่อสู้ต่างๆ แต่นางยังต้องการให้เขาสอนเคล็ดวิชาสุดยอดให้กับนาง เขาจึงบอกนางว่ากำลังภายในของนางนั้นยังไม่สูงพอ เขาจึงได้ตอบปฏิเสธไป แต่เตี่ยเมี่ยงก็ตามตื้อเขา เตี่ยเมี่ยงให้โคไต้ซือสอนการแก้กระบวนท่าของเพลงกระบี่หัวซาน ทั้งสองจึงเริ่มฝึกการต่อสู้กัน เตียบอกกี้ เอี้ยเซียว ค้างคาวปีกเขียว พวกเขาปลอมตัวเป็นพ่อค้าเพื่อเข้าเมือง และได้ติดสินบนทหารเฝ้าประตู จึงทำให้พวกเขาผ่านเข้าไปได้ พวกเขามาถึงวัดบ้วนอันที่เมืองต้าตู และสันนิษฐานว่าเหล่าจอมยุทธ6สำนักใหญ่ต้องถูกขังอยู่บนเจดีย์9ชั้น แต่พวกเขายังคอยเฝ้าสังเกตการอยู่ ฮ่อไทชงแห่งสำนักคุนลุ้นได้ถูกพาตัวขึ้นไปประลองกับหลวงจีน เพื่อให้เตี่ยเมี่ยงได้ศึกษาวรยุทธ์เขานั้นสู้ไม่ได้อีกครั้ง เพราะครั้งที่แล้วเมื่อเขาแพ้เขาก็โดนตัดนิ้วไปแล้ว1นิ้ว และในครั้งนี้เขาก็โดนตัดนิ้วไปอีก แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เตี่ยเมี่ยงต้องการที่จะเห็นเพลงกระบี่ของงอไบ จึงให้คนนำตัวจิวจี้เยียกออกมาต่อสู้ในระหว่างนั้นนางก็เข้าไปฝึกวิทยายุทธของคุณลุ้นและโค้ไต้สื่อก็ได้เข้ามาแนะนำและสอนเพลงกระบี่ให้กับนางซึ่งวรยุทธ์ของเขานั้นสูงส่งมากเขาต่อสู้ไปพร้อมทั้งสอนเตี๋ยเมี่ยงไปด้วยทำให้เตี๋ยเมี่ยงเข้าใจในเคล็ดวิชาได้อย่างง่ายดายเมื่อจิวจี้เยียกมาถึงเตี๋ยเมี่ยงก็โยนกระบี่ให้กับนางแต่จิวจี้เยียกก็ยังไม่ยอมที่จะต่อสู้นางยอมเดินตามอาจารย์ของนางถึงแม้จะตายไปก็ไม่ยอมแสดงเพลงกระบี่ต่อสู้ทั้งสองคนปะทะคารมกันแต่จิวจี้เยียกก็ยังไม่ยอมเมื่อเตี๋ยเมี่ยงกำลังจะกรีดใบหน้าของจิวจี้เยียกเตียบอกกี้ที่เฝ้าสังเกตการอยู่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและขัดขวางเตี๋ยเมี่ยงโดยเขาได้โยนกล่องปิ่นปักผมที่นางเคยให้ไว้ก่อนหน้านี้เพื่อปกป้องคมกระบี่ของกระบี่อิงฟ้าเตี๋ยเมี่ยงเมื่อเห็นดังนั้นนางถามเขาว่าเขานั้นรังเกียจของที่นางให้ขนาดนั้นเชียวหรือเขาจึงบอกว่าเขานั้นไม่ได้พกพาอาวุธสิ่งของใดอยู่ใกล้ก็โยนออกไปก่อนเพื่อช่วยชีวิตคนเตี๋ยเมี่ยงนางแอบดีใจที่เขานั้นพกของที่นางให้ติดตัวอยู่ตลอดเวลาและแกล้งถามเขาไปว่าจิวจี้เยียกนั้นเป็นคนสำคัญของเขาใช่หรือไม่ทำไมถึงยอมเอาของที่นางให้มาปกป้องชีวิตจิวจี้เยียกเขาบอกกับนางว่าจิวจี้เยียกกับเขาไม่ได้เป็นอะไรกันและเขาจะหาช่างฝีมือที่ดีที่สุดมาซ่อมกล่องปิ่นปักผมอันนี้เตียเมี่ยงจึงรู้สึกประทับใจแต่นางไม่แสดงออกและบอกให้เขาไปจากที่นี่ซะเตียบอกกี้ถามนางว่าทำไมนางถึงได้จับตัวอาจารย์ลุงและอาจารย์อาของเขามาที่นี่นางบอกว่านางต้องการจะโน้มน้าวพวกเขาให้เสวยสุขและรับใช้ราชสำนักและจะดูแลพวกเขาเป็นอย่างดีเตียบอกกี้จึงจะพาตัวจิวจี้เยียกหนีไปด้วยแต่เตียเมี่ยงไม่ยอมสองผู้เฒ่าฝ่ามือไอเย็นจึงเข้ามาปะทะฝ่ามือกับเตียบอกกี้แต่ในครั้งนี้เตียบอกกี้ก็สามารถต้านทานฝ่ามือนั้นได้สองผู้เฒ่าจึงได้นำอาวุธออกมาเมื่อเห็นดังนั้นเอี้ยเซียวและค้างคาวปีกเขียวก็แสดงตัวออกมาและสมทบกับเตียบอกกี้เตียเมี่ยงนางบอกเตียบอกกี้ว่าหากลูกน้องของนางมาครบเขาจะไม่สามารถหนีไปไหนได้และก็จะไม่สามารถช่วยคนที่นี่ได้อย่างแน่นอนจิวจี้เยียกเมื่อเห็นดังนั้นนางไม่อยากให้เตียบอกกี้ต้องมาลำบากเพราะนางนางจึงให้เขาไปและยอมที่จะอยู่เผชิญหน้ากับพวกมองโกแต่เตียบอกกี้ก็ไม่ยอมและบอกกับเตียเมี่ยงว่าจิวจี้เยียกนั้นเคยดูแลเขามีบุญคุณกับเขาและรู้จักกันตั้งแต่ตอนเด็กเขาจึงจะไม่ยอมทิ้งนางไปแน่ๆเตียเมี่ยงเหมือนกับว่านางจะรู้สึกอิจฉาจิวจี้เยียกที่เตียบอกกี้คอยเป็นห่วงเป็นใยนางนางกดดันให้เขาพูดความจริงพูดความรู้สึกที่มีต่อจิวจี้เยียกออกมาด้วยการขู่ว่าจะกรีดใบหน้าของจิวจี้เยียกแต่ค้างคาวปีกเขียวนั้นแก้สถานการณ์ด้วยการเอาถ่านไปป้ายหน้าเตียเมี่ยงด้วยความรวดเร็วแสดงให้เห็นว่าค้างคาวปีกเขียวจะทำก็ไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้ด้วยความรวดเร็วนั่นเองค้างคาวปีกเขียวได้บอกกับเตียเมี่ยงอีกว่าหากนางกรีดหน้าจิวจี้เยียกเขาก็จะตามไปกรีดหน้านางเช่นเดียวกันถึงแม้ตอนนี้จะทำไม่ได้อีก10 ปีเขาก็จะเฝ้ารอโอกาสนั้นและนางก็จะต้องอยู่ไปกับความระแวงตลอดไปแล้วเตียบอกกี้เอี้ยเซียวค้างคาวปีกเขียวก็ได้จากไปเตียเมี่ยงนางนั้นเริ่มคิดถึงเตียบอกกี้แล้วเตียบอกกี้เองก็เช่นเดียวกันเขาเริ่มเป็นห่วงความรู้สึกของเตียเมี่ยงและคิดจะหาช่างซ่อมกล่องปิ่นปักผมอันนั้นในวันถัดมามีคนแปลกหน้ามาด้อมๆมองๆเตียบอกกี้เขาก็คือโค้ไต้สื่อและเขาก็ท้าประลองกับเตียบอกกี้ส่วนเอี้ยเซียวและค้างคาวปีกเขียวก็คอยระวังอยู่ไม่ห่างพวกเขาต่อสู้กันอย่างสูสีไม่มีใครยอมใครทั้งเพลงหมัดกำลังภายในและเพลงกระบี่สุดท้ายแล้วเตียบอกกี้ก็เป็นฝ่ายชนะเมื่อเป็นดังนั้นโค้ไต้สื่อก็ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงแล้วเรื่องราวก็จบในตอนที่28การที่จะทำการสิ่งใดนั้น ต้องมีคนคอยช่วยเหลือในหลายด้าน เพราะคนเราไม่สามารถเก่งเพียงคนเดียวได้อย่างแน่นอน สิ่งสำคัญคือต้องสามารถดูแลคนที่คอยสนับสนุนเราได้เป็นอย่างดี ปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ก็สามารถหาทางออกและแก้ไขได้เสมอ ไม่มีปัญหาใดที่จะแก้ไขไม่ได้ มีก็แต่เพียงจะยอมรับผลของการแก้ปัญหานั้นได้มากน้อยเพียงใด เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับตอนที่ 28 ของดาบมังกรหยกปี 2019 การช่วยเหลือเหล่าจอมยุทธทั้ง 6 สำนักใหญ่ของเตียบอกกี้และพรรคเม้งกาจะเป็นไปได้ด้วยดีหรือไม่ เขาใต้ซือแท้จริงแล้วเขานั้นคือใครทำไมถึงได้คอยติดตามราชสำนักมายาวนาน และเตียบอกกี้เขานั้นจะรักใครกันแน่ จิวจี้เยียกหรือเตี๋ยเมี่ยง หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ